ครับวันนี้มาดูคลิปนี้กันหน่อยครับเก็บมะนาวอีกแล้วครับมะนาว ตะลองครับ นี่ครับคู่เท่าไหร่เนี่ย
เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อคู่เก้าร้อยห้าสิบนะครับนี่ ตอนนี้ถูกมากครับสำหรับมะนาว ตามฤดู ไม่ใช่นอกฤดูครับตอนนี้ตามฤดูครับ ดูครับทุกคนดูนะครับลูกใหญ่ๆอย่างนี้
ไฟลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ที่เห็นนี้นะครับ ขายลูกเท่าไหร่รู้ไหมครับ
สามสิบตังค์ครับ
ลูกละสามสิบสตังค์นะครับ
ตอนนี้ขาดทุนครับ
ทางนี้ลูกละสามสิบสตังค์ครับ เราก็เก็บไป ไม่เก็บก็มันล้น เต็มไร่มันก็เก็บไปขายขายไป ถ้าอย่างนี้ ถ้าลูกเล็กๆอย่างนี้เราดูนะครับ
ยี่สิบตังค์
อย่างนี้นะครับ แหลกหนึ่งครับหนึ่งแหลกเต็มๆนี่นะครับ สามสิบบาทครับ
เอ้ยสี่สิบ
สี่สิบครับอ่า
ยังไม่ดูนะสามสิบ
สามสิบบาทสี่สิบบาทครับ
อะไรกันเนี่ยกันเนี่ยกันเนี่ย กูว่า
สามสิบบาทสี่สิบบาทนะครับ นี่สำหรับลูกใหญ่ๆอย่างนี้ก็สามสิบสตางค์สี่สิบตังค์ครับลูกหนึ่ง
มันเรียกมันนะ เปิดทาง
ไม่ได้ห้าสิบตังค์นะครับขายกันตอนนี้ถูกมากครับสำหรับมะนาว ก็ไม่รู้ไปขายที่ไหนกันนะครับเพราะว่าตลาดปิดหมดทุกที่ครับ
มีหนองบัวที่เดียวก็ไม่ติด
ก็ไปขายตลาดหนองบ้วยก็ ถูก ถูกมากก็ต้องขายกันไปทุกๆคนเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับ นอกจากโควิดมันมาแรงครับช่วงนี้เพชรบุรีก็อยู่ระดับต้นๆของประเทศครับ เราก็ต้องเก็บขายกันไป เอาพอได้ค่ากับข้าวก็ยังดีนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟไม่พอครับต้องให้รัฐบาลช่วยลด
ก็ไม่ได้อะไรครับตอนนี้ ปุ๋ยยาแพงมากครับ สำหรับปุ๋ยยานี่ไม่เคยถูกลงครับแพงขึ้นทุกวัน
แพงมากมันระเบิดนั่น
สำหรับเกษตรกรนะครับ ปุ๋ยยาแพงน้ำมันแพง สำหรับเกษตรกรที่ ทำอาชีพเกษตรกรทุกๆคน ทุกคนก็ไม่รู้จะทำไงครับ ของพืชไร่ถูกหมดแต่ว่า ปุ๋ยยาไม่ถูกน้ำมันไม่ถูก สำหรับคลิปนี้นะครับมะนาวถูกๆครับลูกละสามสิบตังค์นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ